เลย
นี่ฮะเพิ่งไป <coughs> เหมาเหมาพระบ้านมา นี่ฮะหน้าพระก็ประมาณนี้
นะ โอ้พี่ผมพอจะตุคามนี่ พัน
ไหนจุอีกทีดิจุอีกทีดิ
โหนี่ผมได้ทาท้อง
<laughs> นี่ฮะ
พี่นี่สุดยอด
กูต้องไปหาอะไรวะเนี่ย
เหมา เหมาพระบ้านมานะครับก็ประมาณนี้
นะ
ถ้าใครจะเหมาต่อบอกได้นะ
นะครับแล้วก็
พระก็ประมาณสักสามสามร้อยองค์ได้
น่าจะได้นะ
ต้องมีสามร้อยองค์ได้
แล้วก็ พี่ๆท่านใดแล้วกันนะครับที่มีพระเครื่องพระบูชานะครับอยากให้เราเข้าไปดูที่บ้านนะครับประเมินราคาให้นะครับส่งเข้ามาได้เลยนะครับทั้งช่องทางของพี่เอซุปตานะครับหรือเอเอกลักษณ์พุทธนะฮะส่งมาได้เลยนะครับเรายินดีไปดูถึงที่ครับไม่ซื้อไม่หาถ้าสมมุติว่าไปแล้วไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ว่ากันนะครับไปดูให้ได้นะครับตามนี้
ครับ โอเคฮะเนี่ยฮะ <coughs> เหมาบ้านนะฮะเท เทกองกันแบบนี้
จะดูก่อนดิพี่ใจเย็นจะดูก่อน
เฮ้ยไม่เอามึงคัด
ไม่หมายถึงผมจะดูก่อนว่ามันมีพระอะไรบ้าง
เนี่ยฮะ
โอ้โหนี่นี่นี่หลวงพ่อรวยภาชีจังหวัดอยุธยา คุยไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> พาราเท่าไหร่พาราเท่าไหร่พาราเท่า
เอาสามศูนย์ศูนย์
<laughs> พาราเท่าไหร่
พลาสามศูนย์ศูนย์พ่อรวยเมื่อกี้อ่า
บ้านเก่าเสาโยบ้านเก่าเสาโย
รับประกันแท้ด้วยพ่อรวย
เออ
นะครับ
อ่ะอ่ะ
ประมาณนี้
อ่านี่ฮะ
ไอ้หนูมึงก็ มึงอย่าขัด
สังเกตสังเกตดูก่อนดิโหใจเย็นเลยเพื่อซื้อ
โอ้ยนี่หลวงพ่อเสือนี่วัดดอนใหญ่สิงห์บุรีนี่ คุยไม่รู้เรื่องอะไรหนู เฮ้ย เนื้อหาได้ด้วยหลวงพ่อโสธรเนื้อผง
จับพลังดิจับพลัง
จับพลังทีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอ
จับพลังทีดิ เป็นไง
หมา
มา ขนลุกเลยนี่ดูเอาของจริง
เฮ้ยหมา
ขนลุกเลย
มามา
โอ้โห
ไหนไหนดูดิ
นี่ขนลุกจริงเป็นไง
ปวดขี้ปวดขี้หรือว่าไง
ทำไมอ่ะ
โอ้ยขี้ ไม่ใช่พามีพลัง
โอ้ โอ้ครับมีพลัง
นี่เขาเล่นโอ้โหความจำ
แบบกำแบบกำ
โอ้ อ่านี่
นะครับนี่เป็นไง
ท่านใดมีพระจะให้เหมาก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะเดี๋ยวทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บเอง โอ้โห
อ่าด้านหน้าคลิปนะครับ
เฮ้ยมึงเก็บขามึงก็ควักออกมาเลย
เดี๋ยว ผมเก็บเองใจเย็นดิ
อ่านี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ก็มันมีทางของเราไง
อ่า
มันมีแล้วมึงซื้อมึงนั่งขัดไปละเอียด เฮ้ยดูดู
อะไร อะไรผมเดี๋ยวผมเก็บให้พี่จะรีบไปไห้น
โอ ตายตาย
จะดูจะดูก่อน
คัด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 
โอ้ยเจ็บเนี่ย
อ่ะท่านใดนะครับ อ่านะครับท่านใดที่มีพระนะฮะอยากให้ไปเหมานะครับนะติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านหน้าคลิปวิดีโอนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับยินดีนะฮะยินดีนะยินดีไป ถึงบ้านนะครับอ่าหรือว่าท่านใดอยู่ใกล้ นะครับอ่าก็มาที่หน้าร้านได้นะครับอ่า เอส ซี Plaza สายใต้ใหม่ชั้นสองครับ ร้านพระเครื่องหนึ่งหกแปดครับยินดีให้บริการครับฝากไว้ด้วยครับ